จ้าทุกคน เมื่อวานนี้แอบทำ แอบทำไอ้แคบหมู อันนี้คือ เมื่อวานนี้ขั้นตอนการรีดน้ำมันนะทุกคน ส่วนแล้วก็แช่น้ำมันพืชไว้ ส่วนวันนี้เราเราจะเอาไปทอดจ้ะ นี่ ลองทำนิดเดียวก่อน เพราะว่าโอ้ยกว่าจะได้เห็นหนังหมูนานมากทุกคน <laughs> ก็เลยวันนี้ลองทำดูจ้า โอเคมาลองเบิงจ้ะ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วอะจ้ะ ลองเบิง ฟูบ่ ฟูบ่พี่น้องฟูอยู่เนาะ ถ้าไม่ฟูก็จะแข็งมากอะทุกคน ถ้าไม่ฟูก็จะแข็งแข็ง อเล็กมาดู ได้อยู่นะทุกคนดู ได้อยู่จ้ะ คิดว่าได้ไหม
Bye.
ได้ไหม
No.
จ้ะได้แล้ว เอาขึ้นจ้ะ ไม่ได้ทำนานมากทุกคน เพราะว่า มันหลายขั้นตอนนะแล้วขี้เกียจอะทุกคน ดูสวยงามเลย เดี๋ยวพักไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวต่อเลย นึกว่าจะไม่ฟูให้โอ้ สวยมากทุกคนขาวสะอาด โอ้ตก เอาไว้กินกับส้มตำตำซั่วอะไรอย่างนี้จ้ะ เฮ้ย โอ้ยตกตก แผ่นใหญ่ๆ ใหญ่ <laughs> มากแผ่น อืม สวยไหมทุกคนสวยมาก เดี๋ยวให้มันหยดนิดนึง สวยสวย จะได้อีกสองรอบจ้ะ โอ้โหสวยมากหยอง ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ขึ้น สวยนะจ๊ะ สวยมาก ว่าง นี่คือสุดท้ายเลยจ้ะ ใส่ลงไป โอ้ ขายฟูฟ่อนเลย ดู สวยมากๆ โอ้โห สวยมากทุกคน ดูแผ่นนี้ โอ้โห ขาวสะอาดมาก เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แคบหมูของเราก็ได้แล้วนะจ๊ะทุกคน ครั้งนี้ทำแค่สองแพ็คเนาะ ก็เลยได้แค่นี้เนาะทุกคน ปกติทำเยอะมาก แต่นี่ก็คือได้กินเยอะ ได้กินนานมากเนาะจ๊ะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงจ้าทุกคน แคบหมูของเราสวยไหม สวย โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ถุงกันเนาะ เอ๊ะอย่าตกอย่าตกอันนี้มันติดกันเออ ประมาณนี้จะใส่ไว้ก่อน พอมือติดน้ำมันเราก็แบบ เปิดถุงยาก คักเน่ คักเน่จ้ะ เอ๊ะอย่าตกอย่าตกอย่าตกมันสกปรก ดูแผ่นนี้ เดี๋ยวจะเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวให้ ให้เอ่อเดี๋ยวจะชิมให้ดู มาไปก่อน ประมาณนี้ทุกคน สามถุงแล้ว พอได้
Va? Så, jag tar tandpåsen. Vad är det?
Nej, nej, men vill du smaka?
Ja. Vad är det här? Oh, jäklar. Åh.
ตันตันทุกคนเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวขอมัด แป๊บนึงนะจ๊ะ
Åh, god Allvar?
กรอบอร่อย กรอบอร่อยจ้ะทุกคน ได้ถุงน้อยนึง ตัน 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 โอ้โห ทุกคน ได้สามถุง เหลือหนึ่งชิ้น นี่ เดี๋ยวจะชิม กรอบและฟูมากทุกคน ได้ หนึ่ง สอง สาม สีน้อย <laughs> ทุกคนก็ไม่ได้ทำนานตามที่บอกจ้ะแต่ก็รู้สึกว่ายังโอเคอยู่เนาะตามที่บอกเมื่อวานเนี้ยเรารีดน้ำมันเนาะรีดน้ำมันออกทำอยู่สามสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงอะ กว่าจะได้หมดขั้นตอนนั้นอะทุกคนแล้วชะแล้วเราก็แบบเอ่อพักไว้ทั้งคืนเลยด้วยการแช่น้ำมันเนาะแล้วก็เอ่อเอามาทอด ผลที่ออกมา มันน่าภูมิใจมากทุกคน แคบหมูไร้มันต่างแดนจ้าทุกคนจ้าฝากคลิปไปซ้ำนี้จ้า ใครอยากได้ก็มาเอา